ภูมิแพ้ by SAI Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน NEC 900 และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภูมิแพ้กรุงเทพกับหมอประกิตค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงโรคหอบหืดนะคะ ซึ่งเป็นอีกโรคหนึ่งที่พบบ่อยในคนไทยนะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอภัทราตันติเจริญวิวัฒน์ค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้ประจำศูนย์ภูมิแพ้โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรี สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็แนะนำตัวอีกทีนะ หมอภัทราตันติเจริญวิวัฒน์หรือว่าจะเรียกว่าหมอใหม่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ก็เราจะมาคุยกันเรื่องโรคหอบหืดเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ต้องอยากให้คุณหมอขยายความก่อนเลยค่ะว่าหอบหืดคืออะไรคะคุณหมอ
โรคหอบหืดเนี่ยจริงๆจัดอยู่ในกลุ่มโรคภูมิแพ้อย่างหนึ่งแต่ว่าคนโดยทั่วไปจะไม่ค่อยรู้ว่าหอบหืดมันก็เป็นโรคภูมิแพ้ด้วยนะคะคิดว่ามันเป็นเรื่องของปอดอย่างเดียวนะคะจริงๆขอย้อนกลับไปเกริ่นอีกนิดนึงว่าโรคภูมิแพ้เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีได้หลายระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวหนัง
ค่ะ
ลมพิษทางเดินอาหารหรือว่าแพ้อาหารแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะทีนี้ทางเดินหายใจของเราเนี่ยให้นึกภาพมันมีตั้งแต่จมูกไปยันปอดเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าภูมิแพ้ที่อยู่ตรงจมูกเราก็จะคนทั่วไปก็จะเรียกว่าแพ้จมูกแพ้อากาศก็จะมี
อืมแพ้จมูกเคยได้ยินอยู่บ่อยๆเนาะโอเค
ใช่ แพ้อากาศอย่างเงี้ยค่ะได้ยินบ่อยๆคนไข้ก็จะมีจามน้ำมูกไหลบ่อยๆ
ค่ะ
ส่วนถ้ามันลงไปลึกกว่านั้นลงไปถึงปอดหรือหลอดลมเนี่ยเราก็จะเรียกว่าหอบหืด
อืม
ทีนี้อย่างที่น้องท็อฟฟี่ถามว่าเอ๊ะแล้วหอบหืดมันคืออะไร
ค่ะ
มันก็เป็นโรคภูมิแพ้ของปอดและหลอดลมของเรานะคะก็คือปอดและหลอดลมของเราเนี่ยมันตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นเนี่ยมากเกินไปสิ่งกระตุ้นเนี่ยปกติเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำอันตรายหรือไม่ได้ทำให้คนทั่วไปปกติเนี่ยเกิดอาการแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หอบหืดเนี่ยเนื่องจากปอดเขาเนี่ยตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นเร็วเกินไปมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะทำให้เขาเกิดอาการเกิดการเปลี่ยนแปลงของหลอดลมแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีอาการหอบหืดกำเริบขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้เรื่องของความชุกหรือว่าแบบการพบเจอมีเปอร์เซ็นต์ในการพบเจอโรคแบบโรคหอบหืดอย่างเงี้ยค่ะบ่อยไหมคะ
จริงๆแล้วพบบ่อยเลยนะคะจริงๆแล้วหมอเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยได้ยินว่ามีคนนู้นคนนี้เป็นหอบหืดแต่คนดังคนไม่ดังคนใกล้ตัวเนี่ยเราก็ต้องเคยได้ยินถ้าดูกันในเรื่องของความชุกเนี่ยก็จะเจอกัน
ค่ะ
10% อย่างเช่นถ้าในห้องเรียนนึงเนี่ย
อืม ค่ะ
เรามีเด็กสัก30คนเนี่ยก็จะต้องมีเด็กประมาณสัก3คนเนี่ย
3คนที่เป็นหอบหืด
ใช่หรือว่าเพื่อนในออฟฟิศเราเนี่ยเรามีเพื่อนในออฟฟิศสัก10คนอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะเจอเพื่อนสักคนหนึ่งที่เป็นหอบหืด
อืม
ค่ะ
แล้วอาการของหอบหืดเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ก็คือหอบหืดเนี่ยเกิดจากหลอดลมเรามันตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นมากเกินไปนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในหลอดลมหลังจากที่หลอดลมมันไปตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นเยอะๆเนี่ยอันที่หนึ่งเลยก็คือเขาจะเกิดการอักเสบนะคะ
ค่ะ อืม
ทางเดินหายใจข้างในเนี่ยถ้าเราไปส่องดูเนี่ยมันก็จะบวมแดงพอมันบวมมันแดงเนี่ยทางเดินหายใจเรามันก็จะเล็กลงนะคะ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยรอบหลอดลมเนี่ยมันก็จะเป็นกล้ามเนื้อ
ค่ะ
พอหลอดลมมันตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นมากเกินไปปุ๊บมันก็จะเกิดการตีบแคบขึ้นมาก็ยิ่งทำให้หลอดลมมันแคบลงไปอีกนะคะ
ค่ะ
อันที่3ก็คือถ้านอกจากบวมแดงแล้วแล้วก็หลอดลมตีบแล้วเนี่ยหลอดลมเนี่ยมันยังจะสร้างมูกด้วยอย่างถ้าเป็นจมูกเนี่ยก็คือสร้างน้ำมูกใช่ไหมคะถ้าในหลอดลมเนี่ยมันก็จะมีเสมหะมี
ค่ะ
secretion
อืม
ก็ยิ่งทำให้คนไข้เนี่ยหายใจลำบากมากขึ้นไปอีก
ค่ะ
นะคะ
แล้วทีนี้เราอยากให้คุณหมอเมื่อแบบว่ามีสิ่งกระตุ้นได้รับสิ่งกระตุ้นแล้วเนี่ยแล้วโรคหอบหืดเนี่ยมันจะแสดงอาการยังไงบ้างอยากให้คุณหมอลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะอันแรกเลยเนี่ยคนไข้มักจะมาไอ แห้งๆหรือไอมีเสมหะก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกโดยส่วนมากเนี่ยอาการเนี่ยมักจะเด่นกลางคืนแต่ว่ากลางวันก็เกิดขึ้นได้นะคะถ้าเขาเจอ
เด่นกลางคืนเป็นหลัก
ใช่แต่ถ้าเขา
ถ้าเกิดจะสังเกตก็คือจะเห็นว่าน้องๆหนูๆหรือคนที่มีเป็นหอบหืดจะมีอาการแสดงกลางคืน
ใช่ไอหอบแน่นหน้าอกตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าตอนกลางวันก็เกิดขึ้นได้ถ้าสิ่งกระตุ้นที่เขาเจอนั้นอยู่ตอนกลางวันนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าหมอเนี่ยเอา หูฟังไปฟังหรือว่าแม้แต่บางคนที่เป็นมากๆเนี่ยเราจะได้ยินเสียงวีซิ่งดังวีดวีดวีดออกมาเลยตอนที่เขาหายใจ
อืม
นะคะแล้วก็พอเป็นมากเนี่ยก็เริ่มหอบหายใจมีต้องใช้กล้ามเนื้อช่วยในการหายใจมีหน้าอกยุบหรือว่าสังเกตง่ายๆว่าคนไข้หายใจแล้วก็เริ่มพูดไม่ออกอันนี้ก็คือ
ค่ะ
แสดงว่าเป็นมากนะคะ
อืมแล้วทีนี้ในเรื่องอันนี้คืออาการไปแล้วทีนี้อยากทราบว่าสิ่งกระตุ้นอะไรคะที่ทำให้เกิดในส่วนของอาการหอบโรคหอบหืดนี้เกิดขึ้น
ค่ะสิ่งกระตุ้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันในแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะอันกลุ่มแรกเนี่ยหมอใหม่จะชอบแบ่งเป็น2กลุ่มง่ายๆเพื่อให้คนไข้เข้าใจง่ายๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นสิ่งกระตุ้นทั่วๆไปที่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะคะอย่างเช่นอากาศหนาวอากาศแห้งควันบุหรี่ควันไฟ
ค่ะ
PM 2.5 พวกนี้เนี่ยก็กระตุ้นให้หอบหืดกำเริบได้นะคะ
ค่ะ
สิ่งกระตุ้นกลุ่มที่2เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสารก่อภูมิแพ้
ค่ะ
ซึ่งการกระตุ้นของเขาเนี่ยจะผ่านภูมิคุ้มกันนะคะในคนไทยที่เราพบบ่อยมากเนี่ยก็คือไรฝุ่นนะคะรองลงมาก็คือเศษซากแมลงสาบนะคะ
ค่ะ
ขนหมาขนแมวนะคะแล้วก็พวกเกสรดอกหญ้าหรือว่าเชื้อรานะคะ
ค่ะ
พวกนี้ก็ถ้าเกิดคนไข้ที่เขาสัมผัสสิ่งเหล่านี้เขาก็จะหอบกำเริบขึ้นได้นะคะหรือบางคนเนี่ยติดหวัดติดไวรัสเนี่ยก็สามารถทำให้หอบหืดกำเริบขึ้นได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนอกจากการใช้ยาแล้วเนี่ยคนไข้กลุ่มนี้ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นเหล่านี้ด้วย
ค่ะทีนี้เนี่ยเรารู้เรื่องของอาการไปแล้วสิ่งกระตุ้นไปแล้วทีนี้อยากจะให้คุณหมอลองเล่าถึงวิธีการรักษาโรคหอบหืดให้ฟังนิดหน่อยได้ไหมคะว่าการรักษาโรคหอบหืดเนี่ยมันมีวิธีการหรือขั้นตอนการรักษาการใช้ยาอย่างไรเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ หนึ่งเลยคือหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะอันที่สองก็คือใช้ยา ทีนี้สิ่งที่หมอใหม่เจอว่าเราพลาดบ่อยๆเลยก็คือพอคนไข้มีอาการหอบหืดกำเริบเนี่ยก็จะไปซื้อยาขยายหลอดลมมาใช้อย่างเดียวโดยที่ยังไม่ได้ยาควบคุมโรคนะคะจริงๆแล้วเนี่ยที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยก็ต้องใช้ยาควบคุมไม่ให้เกิดอาการด้วยนะคะส่วนมากก็จะเป็นยาชนิดพ่นนะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือ ใช้ยาขยายหลอดลมเฉพาะเวลาเมื่อมีอาการนะคะยาควบคุมโรคเนี่ยใช้ทุกวันเพื่อป้องกันไม่ให้หืดกำเริบนะคะส่วนยาขยายหลอดลมเนี่ยก็มีทั้งแบบพ่น
ค่ะ
ชนิด MDI ก็คือแบบพ่นแล้วก็ชนิด Nebulizer คือพ่นผ่านละอองฝอยเครื่องพ่นยาค่ะ ก็ใช้แบบไหนเหมาะสมที่สุดก็จะ แล้วแต่ว่าคุณหมอจะเลือกให้ค่ะซึ่งใน episode ถัดๆไปเนี่ยหมอก็จะมาพูดเรื่องนี้อีกทีนะคะสำหรับคนไข้ที่ถ้าเราไม่ใช้ยาควบคุมโรคเนี่ยใช้เฉพาะยาบรรเทาอาการอย่างเดียวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
มันก็มีการศึกษาหลายอันนะคะที่บอกว่าถ้าเราปล่อยให้หอบกำเริบบ่อยๆเนี่ยใช้ยาขยายหลอดลมอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้คุมเนี่ย การรักษาครั้งถัดๆไปเนี่ยมักจะยากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าการหลอดลมเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงถาวร ก็คือเราพ่นยาอะไรยังไงมันก็จะไม่ค่อยตอบสนองดังนั้นเนี่ยก็อยากจะ encourage หรือว่าส่งเสริมให้คนที่เป็นโรคหอบหืดทุกคนเนี่ยได้ใช้ยาควบคุมโรคอย่างถูกต้องด้วยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเราได้รู้จักโรคหอบหืดกันอย่างเรียกว่ารอบเลยทุกๆมุมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการการรักษาสิ่งกระตุ้นนะคะก็วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอใหม่นะคะหรือว่าคุณหมอภัทราเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ คิดว่านะคะวันนี้ข้อมูลความรู้ในวันนี้นะคะก็คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองก็จะสามารถที่จะนำตรงนี้ไปสังเกตอาการของลูกน้อยได้เนาะแล้วก็แต่ถ้าเกิดสมมติว่าสังเกตแล้วเนี่ยบุตรหลานหรือว่าลูกน้อยมีปัญหาในเรื่องของหอบหืดนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะคุณหมอใหม่นะคะได้ที่ศูนย์ภูมิแพ้สมิติเวชโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะขอบพระคุณคุณหมอใหม่มากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ภูมิแพ้ by SAI Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน NEC 900 และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะ